ชมกันต่อนะครับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับประเภททีมหญิงที่ยิมเนเซียมเทศบาล นครราชสีมานะครับระหว่างนครราชสีมานะครับกับทางอยุธยา ATCC นะครับ หลังจากที่ขึ้นนำ2-0 เซตครับในตอนนี้นครราชสีมาก็สบายแล้วนะครับต้องการเพียงแค่เซตเดียวครับก็จะชนะเลยนะครับ
มีแน่นอนครับ1 คะแนนสำหรับทีมนครราชสีมา เล่นได้ดุดันแล้วก็ มีมาตรฐานที่ดีกว่านะครับ
ครับ ในตอนนี้ห้ามหลุดเป็นอันขาดนะครับถ้าอยากจะชนะ 3-0 นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเล่นในมาตรฐานที่ตัวเองเคยเล่นมา2เซตก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเชื่อว่า โคราช ชนะแน่นอนครับวันนี้ นะครับ ขึ้นมาตีล้นออกหลังไปเองนะครับอยุธยา ATCC
เกม ช่วงก่อนนะครับเป็นเกมบุกของทาง ทีมเจ้าถิ่นทำให้อยุธยาเนี่ย เป็นการเล่นอาจจะ ขาดต้นเกมไปบ้าง
ครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นคะแนนของทางอยุธยา ATCC นะครับ จากพรนะครับทำคะแนนให้กับนครราชสีมานะครับไล่ขึ้นมา2คะแนนเท่ากันครับตรงนี้ลงที่เส้นหลังพอดี มาเลย ตี ติดบล็อกครับแล้วครูดลงไป
ดูครับสถานการณ์เป็น เดียว
สิริพรเสิร์ฟให้ อยุธยาเลยครับแต่ว่าเสิร์ฟเสียไปเอง วันนี้ คือนักกีฬาของอยุธยา ATCC วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีสมาธิครับ บางทีง่ายไปเลยครับเสียคะแนนแบบง่ายๆก็เสียบ่อย บอลแรกไม่ดีแล้วครับแล้วก็โดนลงโทษเลยครับลูกนี้ รัศมีสุภมูลนะครับวันนี้ขึ้นมาตีสวยมาก ขึ้นนำครั้งแรกเลยนะครับในเซตที่3ครับ
พยาก็ขึ้นหลอกให้ ทางรัศมีขึ้นตี
ว่าไงครับ ทีนี้น่าจะไปถูกเน็ตนะครับ ผู้เล่นของนครราชสีมา4คะแนนเท่ากันครับ
พยาหมายเลข11นี่นะครับ เป็นเซตของอยุธยา พยายามพลิกเกมให้ได้
ครับ เจอบอลเร็วเข้ามาแต่ว่าลูกนี้ยังรับได้ครับสวนกลับอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังมีบล็อกของนครศรีมาบล็อกอยู่ตีใส่บล็อกเลยครับจังหวะ2เอาครับ อยุธยา คือดูออดายแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ชนะ ไม่ได้เซตนี้ก็หมายความว่าหมดลุ้นครับ
จบแล้วครับตอนนี้ ที่อยู่ก็ปิดไม่ได้ครับ
ครับ ลูกนี้หลอกสวยมากและหยอดเยี่ยมจริงๆครับ คะแนนนี้ต้องชมเลยนะครับว่านครศรีมาเล่นได้เยี่ยมจริงๆครับดูครับ หลอกมาครับก่อนที่จะขึ้นมาเคาะข้ามเฉยๆครับ สีพรพยายามที่จะขึ้นเอาเข้าไปช่วยแต่ว่าไม่ทัน เป็นวนิดาโคตรเรืองนะครับที่ขึ้นไปหยอด5 คะแนนเท่ากัน ไปเอาใส่บล็อกนี่ครับเป็นทัชบอลไป6-5 ครับอยุธยา ยังนำอยู่
ครับกี่ครั้งครับ อยุธยาก็ได้นี่แหละครับกนิกานะครับหมายเลข3นี่กนิกาที่ประโชตินี่ เป็นกำลังหลักในการตีแดนหน้าครับ
ครับ โอ้โหลูกนี้สุดยอดครับอีกครั้งหนึ่ง หัวเสาลูกนี้ ยังรองได้ครับอ้าวแม่ลูกนี้ ไม่ทันครับกรวิกาพิญญพงศ์
ลูกนี้ต้องชมผู้เล่นของทาง ต้องชมผู้เล่นของทางอยุธยาเลยครับว่า เล่นกันได้เหนียวแน่นจริงๆครับ
เนี่ยนะครับจะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญเลยนะครับใน เซตนี้นะครับว่าอยุธยานั้นจะแกร่งพอหรือเปล่านะครับที่จะ เอาเซตกลับมาครับ คือถ้าไม่แกร่งพอแล้วนี่ อาจจะแพ้เลยครับแพ้ 3-0 ถ้าแกร่งแล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลุ้น <laughs> กลับมาได้นะครับ
คู่คิดกันอยู่ครับ
ครับ7 คะแนนเท่ากันนะครับวนิดาโคตรเรืองครับเสิร์ฟ วนิดาเสิร์ฟมา ยุพารับได้ครับขึ้นมาตีแล้วตีดีด้วยครับตรงนี้ตีไม่แรงครับแต่ว่าตีลงระหว่างกลางผู้เล่นของนครศรีมาครับ2 คนที่ยืนรออยู่
ครับ แล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งแรกในเซตที่3นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ทีม เยือนอยุธยานำเมื่อถึงเวลานอกทางเทคนิคนะครับ
ครับ ก็2เซตก่อนหน้านี้นะครับนครศรีมานั้นชนะไปนะครับ25-18 ในเซตแรก แล้วก็เซตที่2นั้นชนะไป 25-21 นะครับ เซตนี้อยุธยา ATCC ดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าจะดีพอที่จะได้เซตหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องลุ้นกันต่อครับ รัตนพรสนวนลำนะครับเสิร์ฟ เซตขึ้นมาตีแต่ว่าเบาไปนิดนึง แต่ว่าอย่าต้องฟรีบอลนะครับ เล่นเร็วเหมือนกันครับโอ้ไม่ทันครับวันนี้ ตีใส่สรยาพรหมระ
ครับทีนี้ก็ตวัดตีสั้นดูอีกครั้งครับนี่ แม่ อัดเข้าไปแดนหลังนะครับสำหรับ จรัสพรนะครับ
ปิยธิดาเสิร์ฟครับวันนี้ยุพารับได้เซตขึ้นมาตี ยังเข้าไปช่วยได้ทันครับวรางคณาเงื้อตะคุ ตีใส่เลยครับรัศมีสุภมูล
นะครับพอตี ติดบล็อกจริงแต่ว่าบอลรองยังเข้าไม่ถึงนะครับ
ครับ
เสียจังหวะไป คะแนนของทางนครราชสีมาปิยธิดาได้เสิร์ฟต่อครับ
เริ่มจะแน่นอนขึ้นเรื่อยๆนะครับในตอนนี้นครราชสีมา หยอดมา วรางคณานะครับยังรับไว้ได้ตีใส่บล็อกเลยครับยุพา รับได้ลูกขึ้นมาตีแต่ว่าก็ ยังมีบล็อกครับที่เข้ามา บังได้ทันเซตขึ้นอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาหยอดลูกนี้ไม่ทันแล้วครับโอ้โหตีแรงนี่รับได้หมดนะครับ
ครับ
พอเจอลูกหยอดเข้าไปแล้วนี่ปรากฏว่าผู้เล่นของอยุธยารับไม่ทันครับ
ครับไปทำให้ทีมเจ้าถิ่นแซงนะครับดูอีกครั้งครับเนี่ยครับพอเห็นบล็อกขึ้น2แล้วก็รัศมีเปลี่ยน ใจเลยครับ หยอดเบาๆ 12-11 ครับนครราชสีมา
ขึ้นมานำแล้วนะครับในตอนนี้โคราช แต่ว่าไม่ยอมครับ <laughs> อริสราแสนจันดา ครับตีใส่บล็อกเลยนะครับเอาเป็นทัช ไรมาเป็น12เท่ากันครับเซตที่3เสิร์ฟมา ลูกนี้ขึ้นตีมือซ้ายครับ ต้อง ฟรีบอลนะครับให้กับนครราชสีมาเล่น เซตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ตีเอาทัชเนี่ยเลยครับ <laughs> ง่ายๆเลยครับ วนิดาโคตรเรือง
บอล ตีทัชบอลนี่ รับยากนะครับลูกกระดอนไกลนี่ ไล่กันไม่ทันครับ พยายามนะครับอิสราแสงจันดาครับพยายามของอยุธยาพยายามไล่บอลแล้วก็ไม่ทันครับ
จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับจะเสิร์ฟ
13-12 ครับนครราชสีมานำ
ครับ จรัสพรเสิร์ฟมา จะเล่นเร็วมีหลอกครับลูกนี้แต่ว่าบล็อก ของนครราชสีมานี่ไม่หลง ขึ้นมาตีเอาทัชครับตรงนี้ คืนนี้ตอนนี้โค้ชนี่คุณจะสั่งแล้วนะครับบอกให้ตีเอาทัชอย่างเดียวนะครับ ฝังมาฝังไม่ได้แน่
ครับ ขึ้นบล็อก2เลยนะครับของทางนครราชสีมา13 เท่ากันครับ
โอ้ยแต่ว่าแม่น่าเสียดายจริงครับ
ไม่ถึงครับสำหรับนิออนพันรังสีครับ
ครับ
เสิร์ฟไม่ ต่ำไปครับตรงนี้เสิร์ฟต่ำกว่าเน็ต รัศมีลงไปเสิร์ฟครับ ทีมนำอยู่14-13ครับทางนครราชสีมา ทีมหัวเสาดีบอลตั้งมาได้หัวเสา โอ้โหลูกนี้ตีหนักจริงๆครับแต่ก็ยังตั้งได้อยู่ ตีหัวเสาแรกกันแล้วครับตอนนี้ ต้องตีจากแดนหลัง ลูกนี้ ทำได้ดีครับ
นี่แหละครับต้องอาศัยนิออนพลังสีนะครับที่ช่วยตี ไม่แรงนะครับแต่ตีไม่แรงเลยทำให้
ครับ
action ที่จะต้องรับเนี่ยบางทีมันกะจังหวะลำบากเหมือนกันนะครับจะรับยังไงดี
ครับ ปิยธิดาของนครราชสีมาก็พุ่งสุดตัวแล้วครับไม่ทันเสมอกัน14-14ครับตอนนี้
อลิสราแสงจันดานะครับเสิร์ฟให้อยุธยาลูกนี้ตีเอาตีล้นหรือเปล่าน่าจะตีออกไปเองครับหัตถยาบำรุงสุข
เอาอีกครับเป็น ทีมเยือน จะกลับมานำอีกครั้งนะครับเนี่ย จริงความได้เปรียบที่15-14
ครับอลิสราจะเสิร์ฟ คะแนนวันนี้นี่เกาะไปเกาะกันมานะครับพลิกไปพลิกมาตลอดเวลาครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในช่วงท้ายเนี่ยพอขึ้นคะแนนที่20แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
ใครนำทีมนั้นก็จะได้เปรียบ
ยังสู้ได้อยู่นะครับทางอยุธยาเนี่ยถ้า ใช้ความแน่นอนให้มากกว่านี้นะครับ
อลิสรา เสิร์ฟมาครับ ทีนี้ยกให้สูงขึ้นมาตีครับแต่ว่าติดยุพาเลยครับตัวรับอิสระยังรับเอาไว้ได้ เหนียวจริงๆครับโอ้โหดูครับคะแนนนี้ เยี่ยมจริงๆครับวนิดาโคตรเรือง โอ้โห
ครับ รัตนาพรของอยุธยาใจร้อนมาเล่นครับ ดีดบอลไปด้านหลังนะครับบอลจังหวะ2โดนเขา พลิกกลับขึ้นมาเล่นเป็นบอลลุกได้นะครับทำให้เสมออีก15-15ครับ
วนิดาเสิร์ฟมาครับนี่ ขึ้นมาตีเอาทัชเลยครับตรงนี้ไม่ทันนะครับ
ครับก็เป็นคะแนนให้ทางอยุธยานำ16-15และเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2นะครับ2ครั้งในเซตนี้นะครับที่ทาง ทีมเยือนนะครับอยุธยา ขึ้นนำในช่วงเวลานอกทางเทคนิคนะครับ
ครับ <laughs> ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
ครับ
ที่น่าจะมีโอกาสที่จะ เก็บเซตได้ครับ
ครับ อยู่ที่เซตนี้ครับถ้าเซตนี้ได้นี่ เราอาจจะได้ดูเกมยาวๆก็ได้ครับ อันนี้อยู่ที่ทางด้านอยุธยาว่าจะ รักษาสมาธิในการเล่น ในเกมนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่าใครมาเล่นในสนามนี้ก็ต้องเจอบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ตีกลองร้องเพลงการสนุกสนาน ให้กำลังใจกับทีมเจ้าถิ่นนครราชสีมามาทุกนัดที่เล่นใน ถิ่นของ นครราชสีมา ครับก็ต้องดูกันต่อนะครับในคะแนนนำของอยุธยา 16-15 นี่ จะรักษา คะแนนนำนี้ไปตลอดจนถึงเซตที่ 3 หรือเปล่า
ครับ
ต้องติดตามกันครับ
กนิกาทีประโชตินะครับจะเสิร์ฟให้ อยุธยา ATCC ครับ
ครับต้อง เล่นต้องสมาธินี่ก็ปิยธิดานี่ก็ มีหลักของทีมเจ้าถิ่นเลยครับ
หัวเสาลูกนี้
ลูกนี้ ตัวโน้มขึ้นไปเยอะเกินนะครับลูกนี้บอล นั่น ไหลไปทางข้างหลังครับอลิสลาเลยไม่ทันครับ พยาเสิร์ฟดีครับลูกนี้ ตั้งมาเล่นตีจากด้านหลัง โอ้โหลูกนี้ไม่โดนไข่ครับโดน
ครับ
พลิกเน็ตออกไปนะครับ เป็นคะแนนของนครราชสีมาให้ขึ้นกับนำเป็น 17-16 ครับ
ครับ มีผู้เล่นก่อวิทยาเนี่ยพยายามที่เข้าไปถามทางผู้ตัดสินครับว่าลูกนี้ไปถูกทัชหรือเปล่าครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าผู้ตัดสินยืนยันครับว่าคะแนนนี้เป็นคะแนนของทางนครศรีมาไป โอ้โห
นี่ครับมีขอเวลานอกเลยครับทางโค้ชจรัญนี่ต้อง เบรกต้องมาปรับทีมปรับลูกทีมมาหน่อยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนหน้านี้ก็ทำได้ดีนะครับสำหรับทีมอยุธยาเนี่ย แต่ว่านี่ครับใน2คะแนนหลังนี่ มันจะเสียรู้สึกจะเสียง่ายเกินไปนะครับ ทั้งที่ตาม มาตรฐานในการเล่นของทีมเยือนนี่ น่าจะดีกว่านี้ นะครับแต่ พลาดไป อยู่หลายๆครั้งนะครับในคะแนนที่สำคัญแล้วก็ในจังหวะที่ไม่น่าจะเสีย ต้องมาเล่นกันใหม่ครับอยุธยาต้องมีสมาธิให้มากกว่านี้
นี่นะครับ ตรงนี้ผลักไปเลยครับแต่ว่าแม่ยังรับได้ครับมิสลา ตีตรงกลางครับแต่โอ้โหตีมาเนี่ยบล็อกนี่ รออยู่แล้วครับคือไปตัดสินใจตีแรงครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็รัตนาพรนะครับ รออยู่แล้วครับเลยบล็อกเอาไว้ได้ครับ ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับยดาละสูงเนิน
รัตนพรก็สูงดักไว้อยู่นั้นแล้วครับ
ครับ
17-17 ครับ
เล่นบอลจังหวะ2สวยมากครับวันนี้กนิกรพิกาอภิญญพงศ์ เกือบจะพลาดเหมือนกัน
ครับ พลิกเน็ตเป็นดีนะครับรับยากนะครับลูกพลิกเน็ตอย่างสักครู่นี้ มาดูครับ กะจังหวะไม่ถูกเลยครับรัตนาพร 18-17 ครับนครราชสีมานำ
ทำคะแนนได้ก็ลงไปเสิร์ฟเลยนะครับกรณิกาอภิญญพงศ์ เสิร์ฟใส่ยุพาสิริการครับขึ้นมาตีแต่ว่าตีเบาไปนิดนึงยังตามทันครับแต่ว่าต้องฟรีบอลครับให้ ทางอยุธยาเล่นอยุธยาจะเล่นเร็วหรือเปล่าครับขึ้นมาตีครั้งหนึ่งครับ นครราชสีมายังรับได้จาก3 เมตรโอ้โหตีใส่ยุพาครับโอ้โหยังเหนียวครับยุพาตีเอาทัส ครับเคาะค่าโอ้โหเหมือนกับขึ้นไปแล้วสองจิตสองใจว่าลูกนี้จะเล่นยังไงดีครับปิยธิดา
ครับ
จะเล่นจะตีแรงก็ไม่แรงจะตีเบาก็ไม่เบาครับตรงนี้มันก้ำกึ่งกับจับกล
ครับคงเห็นหน้าบล็อกขึ้นมาสองแล้วเลยตัดสินใจไม่ถูกเลย
โอ้โห
แม่เข้าไปเบาๆ 18-18 ครับคะแนนตอนนี้
นี้เอาทัสครับแต่ว่าก็ไม่ได้ นะครับตอนนี้ ขึ้นอยู่กับสมาธิแล้วนะครับว่า ใครสมาธิดีกว่ากันครับ
ตอนนี้ทางเจ้าถิ่นเริ่มจะเข้าฟอร์มนะครับ เมื่อสักครู่ก็บล็อกติดไป นะครับเป็นคะแนนให้ทางนครราชสีมา 19-18 ครับ
ปิยธิดาเสิร์ฟมา ต้องฟรีบอลเลยครับแล้วก็จะเร็วหรือเปล่า เซตขึ้นมาตีบอลเร็วเนี่ยนะครับชิงจังหวะเล่นเร็วเลยครับขณะที่คู่ต่อสู้นั้นยังไม่พร้อมที่จะรับนะครับ
ครับ
มีโอกาสที่จะได้คะแนนเป็น 20-18 ครับ
ขึ้นแต้ม 20 ก่อนทั้ง 3 เซตเลยนะครับทางนครราชสีมา 20-18 ครับ
ครับ ตรงนี้ตีบอลโค้งสวยครับแต่ว่าบอลออกครับ กลายเป็นคะแนนของ นครศรีมาไปต้องเรียกเวลานอกเลยครับคุณจรัญ นินทัพทิม
ครับ
นิดเดียวครับโอ้โหนี่ออกไม่ถึงคืบเลยซ้ำ
ครับ คะแนนสำคัญเลยครับ เลยทำให้แต้มห่างไป3คะแนนเลยครับ 21-18
วันหลังขนาดเนี่ย เกือบจะเสร็จอยู่แล้วครับ
ครับ
<laughs> ร้องกรี๊ดเลยครับโอ้โหโชคดีจริงๆ
โดนบอลก็จะทำให้แต้มกระชั้นขึ้นมาจะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มสบายใจกันแล้วครับทางด้านนครราชสีมา ไม่เครียดเลยครับ
นะครับ อีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับในช่วงของเลข2ครับประมาณจะเริ่มต้นประมาณกลางเดือน สิงหากลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เลขแรกนั้นจะไปจบในประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับแล้วก็จะพักสัปดาห์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะแข่งขันกันในเลขที่2ต่อเลยนะครับ
ครับ
เลขที่2เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ทีมต่างๆนั้นทั้ง8ทีมเนี่ยก็สามารถที่จะดึงผู้เล่นเข้ามาเสริมทีมได้ครับ
ครับ ทีมนครราชสีมาดูจะได้เปรียบทีมอื่นที่ว่าเป็นลูกเนื้อเชื้อไขที่เล่นกันมานะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็ระบบการทำทีมที่ทางโค้ชสุทธิชัย ได้วางมาแล้วก็ทำมาหลายๆปี
เสิร์ฟบอลสั้นนะครับทำให้อนิสลาเนี่ยพลาดไปครับรับบอลแรก ต้องการอีก3คะแนนครับพิยดาเสิร์ฟลึกครับตรงนี้ ต้องยกให้สูง ขึ้นมาตีและล้นออกหลังไปเองไปแล้วครับในตอนนี้ 23-18 แล้วนะครับ สิริพรตีเสียไปเอง
เหมือนจะตีไป จะตีเอาทัดขึ้นแล้วครับ ออกหลังไปเยอะเลยครับ
ต้องการอีก2คะแนนเท่านั้นนะครับนครราชสีมาจะชนะครับ มาดูนะครับ จะได้หรือเปล่า ขึ้นมาหยอดมายังรับได้ทันครับยุพาต้องยกให้สูงตีจาก3เมตรบอลโค้งออกข้างไปเลยนะครับ 24-18 ครับลูกตีของกนิกาธีปโชติ เดี๋ยวดูนะครับว่าตีถูกว่าแม่น่าจะไปโดนทัชหรือเปล่าครับครับไปโดนทัชครับโชคดีไปแต่ว่าโอ้โห
ครับ
แม่เสิร์ฟเสียไปเองครับ ใจไม่อยู่เนื้อกับตัวแล้วครับสิริพร 24-19 ครับ
เสียดายนะครับกำลังมาดีๆแล้ว <coughs> มาช่วงท้ายเกม ลุกบล็อกได้ครับ ยังแก้บอลอยู่เป็นบอลลุกของทางโคราชมาทางเพชรหยอดเบาๆ งัดบอลขึ้นมาต้องแก้เลยครับ เป็นบอลลุกของทางนครราชสีมาให้บอลสั้นๆหัตถยา ยังรับได้อยู่ครับ โอ้โหแต่ลูกนี้เจอบล็อก2ของทางนครราชสีมาเอาอยู่เลยครับลูกนี้ทำให้เซตที่3นี้ นครราชสีมา เอาชนะ ทาง อยุธยาไปนะครับ25-21นะครับ
ครับก็3เซตนะครับนครราชสีมาก็ชนะไป3-0 เซตนะครับเซตแรกชนะไป 25-18 ครับเซตที่2ชนะไป 25-21 นะครับแล้วก็เซตที่3ชนะไป 25-19 นะครับ
19ครับ
ก็ทำให้นครราชสีมาชนะอยุธยา ATCC นะครับไป 3-0 เซตนะครับก็ ในตอนนี้ ยังมีโอกาสที่จะมาลุ้นแชมป์อยู่นะครับนครราชสีมานะครับ
ครับ ครับ
ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับการแข่งขันในเลกที่2ครับ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับซึ่งทางสยามกีฬาทีวีทีวีช่อง69ของเราจะถ่ายทอดสดให้ชมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ